ค่ะ นี่ก็คือสิ่งน่ารักความอบอุ่นอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่อากับหลานกำลังผูกแขนกันค่ะ ไปทำบุญกลับมา หลวงปู่ให้ฝ้ายผูกแขน น้องภูเขาอยากให้บอมผูกแขนให้ค่ะ เพราะว่าเขารักเหมือนพ่อเนาะ เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก เขาก็มีความผูกพัน คือเป็นทุกอย่างให้น้องภูเขาค่ะ เป็นพ่อ เป็นพี่ เป็นเพื่อนเล่น เป็นคุณอา น้องภูเขาก็เลยมีความผูกพันด้วย และก็สิ่งดีๆ ที่แม่สอนมาค่ะ เห็นเวลาได้ฝ้ายผูกแขนมาสิ แม่ก็จะผูกให้แล้วก็อวยพร ลูกชายก็จะผูกให้น้องภูเขาค่ะ ลูกชายนี่คือลูกชายเรา เป็นอาของน้องภูเขาค่ะ ส่วนคำให้พรกะสิ่งดีๆ ที่เพิ่นคิดในใจล่ะค่ะ ให้พรหลานเนาะ คือคำหลายๆ อย่างที่แม่สอน เวลาแม่ผูกแขนให้จั่งซี้ แม่ก็ให้พร แล้วก็จะบอกให้ไหว้รับนะคะ ไหว้รับกันแล้ว อันนี้คือความน่ารักที่แม่ดีใจอีกอันหนึ่ง เพื่อที่เขาจะได้เอาสิ่งนี้ล่ะค่ะ สอนลูกสอนหลานต่อไป อันนี้จะเป็นแม่เด้อค่ะนี่ ตัดมาใส่คลิปแม่เลยค่ะ นี่เป็นแม่ผูกแขนให้ แม่ก็จะลูบเข้ากับขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญมา ถ้าลูบเข้าก็คือสิ่งดีๆ มาหาค่ะ ถ้าลูบออกก็คือบอกให้สิ่งดีสิ่งไม่ดีออกไปจากลูกเรานะคะ อันนี้คือลูบเข้าค่ะ ลูบเข้าก็สาธุเด้อ ขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญอยู่ท่งก็ให้มาอยู่ไกล ขวัญอยู่ไฮ่อยู่นาก็ให้มาหาเจ้า ให้เจ้าเป็นคนฮู้คนคุณ ค้ำคูณ กตัญญูฮู้คุณเด้อลูก ไปไสมาไสก็จะมีแต่คนฮัก คนเอ็นดู คนเมตตา เพิ่นก็จะจำคำสอนของแม่นี่ล่ะค่ะไว้ แล้วเวลานั้นเพิ่นก็จะให้พรคนอื่นคือกันกับแม่ให้พรล่ะค่ะ นี่คือน้องภูเขาเนาะค่ะ เพิ่นชอบฝ้ายผูกแขนหลวงปู่มาให้กี่เส้นน่ะ ผูกเข้าไปเลยค่ะนี่ มีสีแดง สีเขียว มีสีแดงสีเขียวค่ะ อยากได้หลายเส้น แม่ได้ผู้ละเส้นกับบอมกับอาบอมเพิ่น เพิ่นอยากได้หลายเส้นค่ะ แม่ก็จะลูบหัวให้ลูก เพิ่นก็อบอุ่นแล้วค่ะ แม่ก็สอนให้พนมมือเด้อลูก รับพร แม่จ๋าจะเป็นคนให้พร น้องก็ก้มศีรษะ แม่จ๋าจะเป็นคนลูบหัวให้ลูก ลูกก็เป็นคนดี ก็สาธุครับเด้อ เวลาแม่ให้พร หรือใครให้พรนะลูก แม่ก็จะบอก เอาอีกเส้นหนึ่งค่ะ เอาอีกเส้นหนึ่ง สองเส้น น้อยไปค่ะ น้อยไป ก็เลยผูกอีกเป็นเส้นหนึ่งให้น้องค่ะ น่า เอาแล้วเป็นเส้นหนึ่งค่ะนี่ ให้พรอีกบทใหม่ค่ะเนาะ ก็ขอจั่งใดก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ให้อายุยืนแล้วก็ก่อนค่ะ สิ่งอื่นๆ จะได้ตามมา ขอให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ไปไสก็มีแต่คนฮักคนเอ็นดู คนอุปถัมภ์ค้ำชูเด้อลูกแม่เด้อ เลี้ยงหลานก็คือเลี้ยงลูกนั่นล่ะค่ะ ฮักคือกันกับฮักลูก สิ่งดีๆ ที่เราผ่านมา สิ่งไม่ดีที่เราผ่านมา เราก็บอกเขาสอนเขา สิ่งดีก็เอาไปใช้ สิ่งบ่ดีก็ให้เป็นความรู้เด้อลูก ถึงจะเขาเป็นเด็กแต่เขาก็จำได้ค่ะ เพราะว่าคำอบรมสั่งสอนของเฮานี่แหละค่ะ ทำให้เขามีความรู้